อ่ะมาครูตักครูกุ้งครูกุ้งครูกุ้งสอนหน่อยครับ
ใส่ใส่แป้งอันนี้ก่อน
อ่า
อ่า
อืมเปิดฝาแล้วก็ใส่แป้งละลายแป้งระวังมือ
อ่า <laughs>
ค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ย มีเสื้อฉลองสองแสน subscribe รุ่นที่สองนะคะ ของช่องโดโด้พาเที่ยวสีขาว อันนี้เนื้อผ้าดีมากเลยนะคะ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถ้าแฟนๆสนใจนะคะ กดไปตรงลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ แค่ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท ลายน่ารักมากเลยค่ะ แล้วมันเป็นรุ่นแบบสลิมด้วยนะคะ ใส่แล้วสวยดูดีเพรียวหอมค่ะ
ก็ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
ช่อง
ช
ช่องอะไร
ชโดโดพาเที่ยวพ่อดูธุรกิจปัจจุบันในยูทูบ
อ่ามาเราถอดแมสกันก่อนถอดแมสกันก่อนให้เพื่อนๆเห็นหน้าก่อน
แม่
ขออนุญาตถอดแมสแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับวันนี้เราอยู่นี่ ตลาดน้ำสองคลองตลิ่งชันโอ้ยพูดผิด
อัน
ตลาดน้ำอะไรอ่ะโดโดอ่านดิโดอ่านโดอ่าน
ตลาดนะตลาดตลาดน้ำสองคลองวัด
ตลาด
ลิง ตลิ่งชัน
เออตลาดน้ำสองคลองวัด
สองคลอง
ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน
สองคลองวัดตลิ่งชัน
นะครับ อยู่ตรงนี้ที่ด้านหน้าผมเนี่ยคือวัดตลิ่งชันด้านหลังเนี่ยเป็นคลองฮะ
นั่น
ที่นี่คือตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับ
นั่น
ผมเดินเข้ามาครั้งแรกคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับของ ของของการที่เรามาเที่ยวที่นี่ นะวันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวอยากจะแนะนำ ที่เที่ยวสำหรับครอบครัวสบายๆมีอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆนะครับ
ครับ
นั่งริมคลองแล้วก็ได้มาสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองทางด้านฝั่งธนของเราก็คือที่วัดตลิ่งชัน แห่งนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวไปครูตั๊ก เตรียมใส่หมวกใส่อะไรกันแดดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลุยไปดูว่ามีอะไรอร่อยอร่อยนะฮะ คลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ ข้อสำคัญพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เนี่ยบอกกับช่องโดโด้พาเที่ยวว่าเดี๋ยวร้านไหนมีอะไรเด็ดๆนะให้เราเข้าไปดูให้เราเข้าไปชิมแล้วก็บอกสูตรบอกอะไรต่างๆด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน
สองของวัดตลิ่งชัน
ยังมีอีกหลายอี พี นะครับวันนี้จะพาไปดูอะไรไปชิมอะไรติดตามมาเลยครับไป
ไปเที่ยวกันนะคะค่ะ
มา
นี่ครับ เมื่อกี้ยืนอยู่ที่หน้าป้าย ตรงนี้เข้ามา ก็มีประวัติมีคำแนะนำ ของตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับ เนี่ยฮะ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ อ่านคร่าวๆให้ฟังก็ได้ เขาเขียนว่าเขตตลิ่งชันดินแดนแห่งสายน้ำสภาพแวดล้อมแห่งธรรมชาติของคนคู่กับคลองนะครับเรียบง่าย นะแล้วก็ปัจจุบันตลิ่งชันยังคงบรรยากาศและวิถีของชาวบ้านริมน้ำวัดวาอารามเก่าแก่ใช่เลยครับ มีวัดหลายวัดก็เพื่อนๆมาก็มาดูมา มาอ่านประวัติอะไรกันตรงนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเขามีเรื่องพืชผักผลไม้เรื่องการเที่ยวตามคลองนะครับ เนี่ยฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพระสำคัญโบสถ์โบราณสถานอันเก่าแก่แล้วก็สวนกล้วยไม้ นะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกัน อ่ามาวันนี้ นี่ ครูตั๊กไม่ได้เลยครูตั๊กก็เห็นเสื้อผ้าอาภรณ์ <laughs> นี่ครับนี่ก็คุณคุณพี่มุกดานะเดี๋ยวผมพารู้จักเจ้าถิ่นก่อน ครับคุณพี่ครับ
<laughs> เจ้าถิ่นจริงๆต้องเป็นคุณอ้อยนะคะ จริงๆอะค่ะแต่อันนี้เป็นผู้เป็นผู้พาพามาค่ะ
<laughs> อ่า เดี๋ยว ครับ อ่าแนะนำช่องโดโด้พาเที่ยว
เพราะว่าอ่ามาแนะนำช่องโดโด้พาเที่ยวมาตรงนี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดตลิ่งชันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงตรงตรงนี้ อ่ามายังไงพี่พี่มุกดาช่วยแนะนำหน่อย
วัดตลิ่งชันมันจะมีรถเมล์สายหนึ่งผ่านรถเมล์สายเจ็ดสิบเก้าที่วิ่งจากขนส่งสายใต้เนาะไปถึงราชประสงค์นะคะ
ครับ อ๋อ อืม แต่วัดตลิ่งชันนี่ก็ใกล้กับเขตตลิ่งชันไหมฮะ
แล้ว ติดกันเลยค่ะใกล้กันค่ะเชื่อมต่อกันเลยค่ะเชื่อมต่อกันเลยค่ะ
อ่างั้นงั้นอาจ อ่างั้นอาจจะกด Google Map เนาะมาเขตตลิ่งชันหรือกดมาวัดตลิ่งชันก็ก็ก็ได้
วัดตลิ่งชันค่ะวัดตลิ่งชันเลยค่ะ
นะครับ มีอีกท่านหนึ่งที่ที่ที่จะแนะนำเจ้าถิ่นอีกท่านหนึ่งสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ช่วยแนะนำตัวเองให้ช่องโดโด้พาเที่ยวให้ เอฟ ซี ผมทราบหน่อยครับ
ค่ะก็นพรัตน์สอนวิทย์ค่ะ หรืออ้อยค่ะ ก็เป็นผู้จัดการตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันค่ะ
อื มครับ
แล้วก็เป็นกรรมการชุมชนบ้านคู่คลองด้วย
อ๋องั้นก็คร่าวๆได้ไหมครับ
ค่ะ
ผมอ่าที่นี่เป็นมายังไงตลาดอะไรยังไงช่วยบอกให้ เอฟซี
ค่ะคือสำหรับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเนี่ยนะคะ
ผมทราบหน่อย
เป็นพื้นที่เศรษฐกิจและทุนชุมชนของสภาองค์กรชุมชนเขตตลิ่งชัน
ครับ ครับ
โดยมีอาจารย์มุกดาไทยหอมเป็นประธานสภา
ครับ
ของเราเป็นพื้นที่ประเด็นเศรษฐกิจ
อืม
เป็นการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจให้กับพี่น้องภายในพื้นที่ชุมชนของพื้นที่เขตตลิ่งชัน
อืม
แต่ของตลาดน้ำเราเนี่ยจะมีชุมชนประมาณ สามสิบ กว่าชุมชนนะคะแต่ขณะเดียวกันก็มีภาคีเครือข่ายอีกหลาย
ครับ
หลายเขาเรียกหลายเขตที่มามาร่วมรวมซื้อรวมขายกันอยู่ที่นี่
ครับ อืม
ที่สำคัญคือได้ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสนะคะ พระมหาธวัชโพธิเสวี
อ่าครับ
เจ้าคณะแขวงคลองชักพระเจ้าอาวาสวัดตลิ่งชันได้เมตตาให้เราใช้พื้นที่ริมคลอง
ครับ อืม
ที่เราใช้ชื่อว่าสองคลองก็คือมีคลองสองคลองเชื่อมต่อกัน
ครับ
นะคะ คือคลองชักพระกับคลองของรัฐวัดตลิ่งชันค่ะเดี๋ยวเราจะได้เห็นคลองสองคลองค่ะ
อ่า ใช่ใช่ เพื่อนๆก็ ติดตามคลิปของช่องโดโด้พาเที่ยวไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาลงคลองแต่จะจะเป็นคลิปไหนจะเป็นคลิปไหนยังไงเพื่อนๆติดตามไปเรื่อย
<laughs> ลองคลอง ค่ะจ้ะ คลิป คลิปร่องคลองค่ะได้
อ่าแต่วันเนี้ยมาถึงสายๆเนี่ยหาของรับประทานกันก่อน
ค่ะเชิญค่ะเชิญ
<laughs> คุณพี่มีอะไรอร่อยอร่อยแนะนำไหมครับ
อ้าวมีร้านสาคูข้าวเกรียบปากหม้อคุณครูค่ะเดี๋ยวใกล้ๆค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เองใช่ไหมฮะ นี่ครับนี่ครับของดีของของของไทยเรานะ
อันนี้ โอเคสวัสดีค่ะ
ผมชอบนะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไรเอ่ย
ร้านนี้ชื่อร้านคุณครูนะคะแต่ตัวกุ้งเองชื่อกุ้ง
ครับ อ่าครูกุ้ง
จ้าคุณกุ้ง
ครับครับ น่าทานมากเลยหอมด้วยอ่ะ
ค่ะจะมีจัดส่วนประกอบไว้ให้ดูด้วยด้านนู้น
อ๋องั้นแสดงว่าวันนี้อ่ะผมจะได้รู้สูตร
จ้ะ
ของของของไส้เขาเรียกว่าเหมือนสาคูกับ ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
มันเหมือนกันไหมฮะไส้สอง
ไส้เหมือนกันค่ะไส้เหมือนกันต่างกันตรงที่แป้ง
อ่าโอเคงั้น
ค่ะ
งั้น เห็นตรงข้างหลังนั่นมีส่วนผสม
ค่ะ มีส่วนผสมวางไว้ให้ดูค่ะ
อ่า งั้นครูกุ้งจะให้ความรู้เราได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้
ครับครับขอบพระคุณครูกุ้งครับอ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวนะครูกุ้งพาไปเลยครับ
เชิญด้านนู้นนะ
อ่าครูตั๊กนู่นครูตั๊กนู่นนะสนใจเดี๋ยวเสื้อผ้า <laughs> อ่าซื้อหมวกแล้ว <laughs> อ่ะมาครับมาครับมาดูกันมาดูกันครูกุ้งครับ
อันนี้คือส่วนผสมนะคะที่ร้านทำอันนี้จะเป็นสูตรโบราณ
เชิญครับ ครับ อืม
นะคะสูตรโบราณอันนี้ประกอบไปด้วย
ของของคนทางนี้เลยเนาะ
ของของ
ของครูกุ้ง
แม่สามี
อ๋ออ๋อก็เป็น
<laughs> อันนี้เอามาจากแม่สามี
เป็นของครูกุ้งแล้วแหละตอนนี้
จ้ะจ้ะจะเป็นของครูกุ้งแล้วยึดแล้วใช่ยึดมาเรียบร้อยแล้ว
ยึดยึดมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ครับ
ค่ะ
อ่านี่เห็นมีจัด
จ้ะอันนี้จัดไว้ให้ดูเลยว่า
สวยงามเลย อ่าครูกุ้งแนะนำเลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ
ครับผม
ไชโป๊หวานแล้วก็หัวหอมใหญ่ค่ะน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวถั่วลิสงแล้วก็เกลือนำส่วนผสมทั้งหมดลงกระทะกวนประมาณ
อืม
สองถึงสาม ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะออกมาเป็น
แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตา
กวนสองสามชั่วโมงเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายหมายถึงว่าอย่างเงี้ยใส่กระทะไปเลยซอยไว้อย่างนี้แล้ว
ใช่ใช่ ค่ะอันนี้ใส่ทีหลังนอกนั้นใส่ไปก่อนกวนจนกว่าพวกนี้จะแห้งก่อนแล้วใส่ถั่วทีหลัง
อืม อืม
ค่ะแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้อ่า
ใช่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอามาทำขนมจะประกอบไปด้วยแป้ง
อ่าครับ
ค่ะแป้งมีมีสาคูอยู่ในหม้อนะคะเดี๋ยว
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน
จ้ะ จ้ะแล้วก็ออกหน้าตาแบบเป็นแบบนี้ทีนี้ผักของที่เนี่ยจะใช้ผักปลอดสารพิษ
ครับ อืม
ที่บ้านจะปลูกผักค่ะ ค่ะปลูกผักแล้วก็จะมีขายด้วยในที่ร้านตรงด้านนู้นนะคะเป็นเป็นอ่าเป็นร้านปลูกผักอันนั้น
อ๋อ อ๋อมีร้านเป็นผัก ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาน
อันนั้นบ้านเดียวกันเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดูผัก
เราจะปลูกผักค่ะค่ะโอเคค่ะ
นี่ถ้าใครอยากทานก็มาที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน
ค่ะ สองกองวัดตลิ่งชันค่ะ
อ่ามาครูกุ้งครูกุ้งครูกุ้งมาดูการทำสาคู
อันนี้ไม่มีอะไรไม่มี
นี่
สาคูออกยังอ่ะ ค่ะ สาคูออกยัง
อืม
เดี๋ยวก็เอาสาคูออกก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวก็เอาสาคูออกก่อน
อ่าอ่าอันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปขายไปนะฮะ
ค่ะ จ้าทำไปขายไปได้ร้อนๆเลยค่ะ
อ๋อนี่นี่ใช้ได้แล้วนะฮะอ๋อ
นี่ใช้ได้แล้วค่ะ
แป้งนี่ทำยังไงฮะแป้งสาคู
แป้งแป้งอันนี้ก็จะเป็นแป้งสาคูนะคะเอามาแช่น้ำ
อ่าโดไปยืนกับคุณแม่ตรงนู้นยืนกับคุณแม่ตรงนู้น
ค่ะเอามาแช่น้ำ การแช่ของเรานี่ก็แช่ข้ามคืนนะ <laughs> ไม่ใช่แช่เดี๋ยวเดียวแล้วปั้น
อืม ครับ
คือมันจะได้แป้งมันจะได้นุ่ม
ครับ
ค่ะถ้าเกิดว่า แป้งเดี๋ยวเดียวแช่เดี๋ยวเดียวเนี่ยแป้งมันจะแข็งแล้วก็เวลาเวลานึ่งเนี่ยมันจะนึ่งนานมาก
อื ม อันนี้ทำปากหม้อก่อน
ค่ะอันนี้ทำปากหม้อ
แป้งแป้งนี่ทำจากแป้งอะไรอะฮะ
ปากหม้อก็ แป้งแป้งอันนี้มันมีส่วนผสมสามอย่างมีแป้งข้าวเจ้าแป้งเท้าแล้วก็
ครับ ครับ
แป้งมันสามอย่างผสมเองค่ะ
อืม สมสมมุติว่าจะจะจะทำทีนึงเนี่ยครูกุ้ง
อ๋อ
เอ่อผผสมมากมากน้อยขนาดไหนฮะ
ส่วนผสมนะคะ เอ่อแป้งแป้งข้าวเจ้าสองส่วน ก็คือประมาณสองถ้วยแป้งแป้งเท้าหนึ่งส่วน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ เอ่อแป้ง แป้งมันแป้งมันประมาณสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะ
จ้ะ
อ่าก็
ในในในได้ในกะละมังอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วมาผสมน้ำค่ะ
แล้วก็ผสมด้วยน้ำน้ำเปล่าน้ำสะอาด
น้ำเปล่าค่ะน้ำสะอาด
อืมเท่านั้นเองไม่ต้องใส่ปรุงรสอะไรโอเค
เท่านั้นเอง ไม่ต้องใส่อะไรแล้วค่ะไม่ต้องใส่อะไรแล้วแล้วก็
นะรสชาติอยู่ในนี้
จ้ะ มันก็จะฟูแล้วก็
อ่านี่ฮะครูตั๊กมา
อ่าใช้ชิมได้นะคะเชิญค่ะเชิญชิมเนี่ย
มา ไม่ใช่ให้ชิมให้มาทำ <laughs> ครูตั๊กเอาวางของวางของ
<laughs> อ่ะค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะอ่ะ
มาพิสูจน์ความเป็นแม่สีเรือนของครูตั๊กนะฮะถ้าถ้าถ้าเละก็แปลว่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาถุงถุงมือใหม่มาให้ให้น้อง
นี่นี่ก็คุณครูนะฮะนี่นี่ครูกุ้งเนี่ยคุณครูต่อคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะเอาถุงมือใหม่มา
<laughs> อ่ามาครูตั๊กเอากระเป๋าฝากพี่โดไว้พี่โดพี่โดถือกระเป๋าให้แม่ นี่เสียตังค์แล้วสิเนี่ยเสียตังค์ให้ร้านข้างๆแล้ว <laughs> โอ้ยร้านนี้ผ้าสวยนะฮะ อ่าเดี๋ยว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 ดูดูครูตั๊กทำเสร็จก่อน
อันนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวไปดู อ่ามาครูตั๊กครูกุ้งครูกุ้งครูกุ้งสอนหน่อยครับ
ใส่ใส่แป้งอันนี้ก่อน
อ่า
แกะ เปิดฝาแล้วก็ใส่แป้งละเลงแป้งระวังมือ
อ่า
ร้อน
<laughs>
ร้อน
นี่ฮะเริ่มเริ่มจะไม่ได้เรื่องนี่แหละตั้งแต่แรก
จ้ะ ตักแป้งให้เต็มช้อน
อืม อ่า อ่าครูกุ้งครับพอจะมีอนาคตไหมฮะ
ได้ค่ะพอได้พอได้เอาปิดฝา
พอได้พอได้เนาะ อ่าปิดฝา
แต่อันนี้รู้สึกจะได้แค่ตัวเดียวถ้าสองตัวจะไม่เต็มนะฮะมันจะห่อเม็ดไม่ได้เพราะว่าเม็ดของกุ้งใหญ่มาก
อืม อ่างั้นเนี้ยนี้เอาเอาอันเดียวก่อนใช่ไหมฮะ
จ้าจ้าอ่ะแล้วก็เปิดฝาเปิดฝานู้นค่ะ
อันนี้ประมาณประมาณกี่วินาทีกี่นาที
เปิดฝานู้นหยิบไส้สองสองอันค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
อ๋อแป๊บเดียวอ๋อจะสลับไปสลับมาแบบนี้
ค่ะเพราะใช่ค่ะสลับไปสลับมา ค่ะแล้วก็เอาต่อไป
โดโดเชียร์คุณแม่ดิ คุณแม่สู้อะไร
เชีย
คุณแม่สู้สู้
แล้วพับค่ะพับ
แม่สู้สู้
พับลึกๆเลยค่ะพับลึกๆแล้วรันเข้ามาพับลึกๆโอเคหลุดแล้วเอาไม่ระวังมือ
นี่ฮะที่
หอมไม่เม็ดเลยไหมคะว่าไส้กุ้งมันใหญ่
ที่ที่ครูตั๊กโม้นักโม้หนานะฮะว่าเป็นแม่สีเรือนนะฮะ
หมุนเลยหมุนเลย
นี่นี่เคยเคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
อ่าไม่เคยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าหอมมิด
เออไม่ ทำ
แล้วตอนก่อนแต่งงานกันบอกว่าทำเป็นทุกอย่าง
แล้ว
หมายถึงว่า
อืม
ค่ะสองอย่างสองไอ
อ่าลูกค้ามาแล้วลูกค้าจะมีความมั่นใจไม่เห็นแม่ค้าอย่างนี้ <laughs> เชิญครับพูดเล่นฮะเขาอร่อยจริงครับพี่ <laughs> อ่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว
เอาเม็ดเดียวก่อนนะคะอ่ะ เวลาเวลาปาดจับอย่างนี้นะคะจับปื้ดเข้าไปข้างในแล้วก็พับมาให้โดนเม็ดมันพับ
อ่า
อ๋อ
คลิกคลิกคลิกควับอย่างนี้เลย
อ่า
อ๋ออ๋อได้
อ่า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 
อ่า แต่แล้วแต่คนถนัดของแต่ละคนอีกเนาะ
อ่าไม่เป็นไรอันนี้ถือเป็นอันแรกอภัยให้
อ่าจ้ะ อ่า
อ่า
แล้วแต่คนถนัด
เอาเอาเหอะอันนี้ให้โดโด้กินนะอย่าให้ใครใครกิน <laughs> โดกินได้ไหมกินเป็นไหม โด
เมือง
กินให้กิน
พระเจ้าอะไร
ยอดมาก
ยอดมาก เชียร์กันเอง
บุรี
อืมอ่ะมาพอ พอไหมสู้ไหม
เดี๋ยวเอาเอาไว้ให้ทานให้ชิมก่อนค่ะ
อ่า มา
ชิมต้องชิมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมก่อนค่ะ
อ่ะครูตั๊กเดี๋ยว อ่า
เอาเอาจิมเอากระทงไว้นะมา
อ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมกันเดี๋ยวมาชิมกัน
เล็กมากับกระทงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋ออันอันนี้ทำกระทง
ค่ะทำกระทงให้ค่ะ
เฉพาะกิจเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ชิมค่ะสำหรับชิม
อ่า อ่าสำหรับชิมกระทงชิม
โอเคค่ะ
อ่ามา
จะตักชิม
อ่าพอแล้วครับพอแล้วครับครูตั๊ก
ต้องต้องชิมทั้งสองอย่าง
อ๋อ อ๋อสองอย่าง
จ้ะ ชอบกระเทียมไหมคะกระเทียมชอบพริกพริกไหมคะ
ได้ครับ
บางคนเขาทานเม็ดละหนึ่ง
ผมเนี่ยชอบเลยอ่ะ
หนึ่งลูกต่อหนึ่ง
เพราะตอนเด็กๆโดนโดนโดนเพื่อนแกล้งโดนพี่น้องแกล้งไงเขาเอาพริกยัด
เอากระเทียม
พริกเขาเอาพริกยัดไว้ใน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 เอาพริกเสียบเข้าไปแล้วมองไม่เห็น
เอ๊ะ ค่ะ แล้วก็เอาไว้ <laughs> บางคนถูกแกล้ง
<laughs> ใช่ถูกแกล้งครับ
<laughs> ใช่ไหม
แล้วแล้วก็เลยติดใจตอนหลังไม่
กระเทียมกระเทียมอันเนี้ยกุ้งก็ทำเองนะ
ใช่
เนื้อล้วนๆไม่มีเปลือก ค่ะโอเคค่ะ
คือคือถ้าจะให้อร่อยต้องต้องอาคูตักมาต้องต้องเป็นเนื้อล้วนๆไม่มีเปลือกใช่ไหมฮะแล้ว
ลองชิมค่ะลองชิมค่ะ ไม่คือคนอื่นเขามีเปลือกนะแต่ของครูกุ้งอ่ะจะไม่มีเปลือก
อืม อืม
แล้วทานกับผักเอาผักให้
อ่ามา
เอาถุงมาถุงต้องถุง
นี่อ่ะไงหมวกหน่อย เดี๋ยวบอกงาม
อันนี้ทานกับผัก ต้องทานกับผักถึงจะอร่อยผักของเราก็จะเป็นผักชี
ทาน
อ่า
อันนี้ปลอดสารพิษนะคะปลอดสารพิษระวังร้อนนะคะ
ผักครูกุ้งปลูกเอง
ปลูกเอง
อร่อยมาก
ค่ะ
ยอด
นี่
นะ ต้องทานกับผักอร่อย นุ่มแล้วถ้าใครมาถึงที่นี่นะคะแล้วไม่ได้ทานร้านกุ้งนะถือว่ามาไม่ถึงตลาดน้ำสองคลองนะคะ
โดกินเป็นไหม ใช่ใช่
มาไม่ถึงเลย
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเขาจับร้านครูกุ้งมาอยู่หน้าหน้าหน้าตลาดเลย
ใช่จับดูหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่มีใคร
แปลว่าอร่อยอร่อยสุดยอด
อร่อยมากเลย
อร่อยมากนะ
เอาอีกค่ะเอาอีก
อ่ะเตียวโด
อร่อยเอาอีกเอาฝีมือที่ทำด้วยค่ะ
อืม ใช่เพราะว่าคิดคาดว่าจะไปขายใครไม่ได้นะฮะเอามาเอามาให้ครูตั๊ก
เอาเอาฝีมือที่ทำ <laughs> จะทานฝีมือที่ทำด้วย
อ่านี่อันอันนี้ไม่ใช่ของครูกุ้งนะที่เห็นอย่างเงี้ย
อันนี้
ครูตั๊กทำเอง
อันนี้หน้าตาเปลี่ยนไปแต่รสชาติคงเดิม
อ่า ใช่รสชาติเหมือนเดิม
อร่อยมากอร่อยมาก
ถึงแม้จะน่าอร่อยมากๆใช่ไหม ไฮไลท์เลยเนาะไฮไลท์ของตลาดนี้เลยเนาะ
ๆสุดยอด
สุดยอดเนาะอร่อย
กระเทียมหอม
หอมใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่าทำใหม่วันต่อวัน
แต่เพราะว่ากุ้งเจียวเองเออเจียวเอง
นี่ครับ
ไม่มีกลิ่นน้ำมัน
นี่นี่เอาเพื่อนๆนี่มาเดี๋ยวมาดูระยะทางเวลาเวลามานะมาตลาดน้ำเพื่อนๆนี่ นี่ป้ายเห็นป้ายไหมฮะตลาดน้ำสองคลองเดินเข้ามาเดินเข้ามาทางนี้นี่ลานจอดรถพอเดินเข้ามาปุ๊บ ปึ๊บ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 นี่ร้านครูกุ้งสาคูข้าวเกรียบปากหม้อ
ได้เลยค่ะ
สูตรโบราณชุดละสามสิบบาทบอกว่ามาจากช่องโดโด้พาเที่ยวซื้อสองชุดหกสิบบาทเท่านั้นนะครับ
จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่นะฮะอ่านะครับก็ฝาก
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ผมด้วยนะ เอฟ ซี ฝากมาชิม
มีมีคนละครึ่งมีเราชนะก็รับนะคะ
เราชนะได้หมด
<laughs> รับ
แต่ช่องโดโด้พาเที่ยวนี่จ่ายเองหมด ครูตั๊กกินไม่หยุดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งกินอะไรมาเมื่อกินข้าวมาเนี่ย
อร่อยมาก อร่อย
พี่โดเอาอีกไหมอีกไหม
เอาอีกสิคะ
เอาอีกโดอีกไหมพระเจ้าอะไร
ได้นะคะได้อีกน้องไม่ทานเหรอคะน้องทานไหมน้องไม่ทานเหรอคะ
อ่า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 
อาสาคู
นี่ไง อืมโดพระอะไร ยอดมากนี่ครับ อ่า
สุดยอด
งั้นก็ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับมา แวะ รับประทานนี่คลิปแรกคลิปที่หนึ่งนะ เพราะนั้นพี่มุกดาก็แนะนำบอกว่า ต้องมาร้านนี้ก่อนเลยเพราะฉะนั้น ถ้ามาตลาดน้ำ
สอง
สองคลองตลิ่งวัดตลิ่งชัน ต้องชิมให้ได้นะครับนี่ครับ ร้านครูร้านคุณครูคุณครูกุ้งข้าวเกรียบปากหม้อโบราณ
เดี๋ยวอีกเจ็ดปีก็จะเป็นแม่เดี๋ยวอีกเจ็ดเดือนจะเป็นแม่ค้าสมบูรณ์แล้วค่ะเจ็ดเดือนขอคุณครูจะ
อ่า คุณครูกุ้ง อ๋อ
กัน ค่ะ
ครับครับ
ค่ะเป็นแม่ค้าที่สมบูรณ์ วันใช่ไหมปี
ใช่แต่แต่ความเป็นครูเนี่ยเป็นตลอดชีวิตเราเราครูเหมือนกัน
อันนี้ของ ของคุณครูสังกัดอะไร
สังกัดเอสชนะคะ
อ๋อของสช
โรงเรียนชาติศึกษา
โอเคอันนี้ของกทม
ของผมของผมพาณิชย์และดำเนินฮะ
อ๋อ
พาณิชย์และดำเนินคนฝั่งธนเหมือนกัน
อ๋อโอเคค่ะ
ครูฝั่งธนเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าความเป็นครูเนี่ยถึงเดี๋ยวเดี๋ยวอีกกี่เดือนนะครูกุ้ง
อีกเจ็ดเดือนค่ะ
อีกเจ็ดเดือนนะก็ยังเป็นครูเหมือนเดิมฮะใครๆก็ยังเรียกครู
จ้าเป็นครูเหมือนเดิมยังเป็นครูเหมือนเดิม
ครับงั้นก็นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจากร้านครูกุ้งเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะบอกว่ามาร้านสองคลองคลองเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้จัดการตลาดเดี๋ยวพาไปชมคลองหน่อยนะฮะอ่ะไปไปคุณไปเดินเดินไปเดินเดินไปดูต่อเอาลืมลืมพอบอกแล้วนี่ เอ่อ สมมุติว่าสั่งสั่งมาไม่ได้โทรมาสั่งอะไรมีส่งไหมฮะ
โทรมาสั่งคือตรงหน้ามีค่ะมีมีเบอร์ใช้ใช้เบอร์โทร
หรือออกร้านออกอะไรก็ได้ใช่ไหม
ออกร้าน ได้ค่ะออกร้านก็ได้ค่ะ
อ่ะงั้นครูกุ้งบอกบอกเบอร์หน่อยติดต่อครูกุ้งยังไง
เอ่อก็เบอร์เราจะมีมีสองเบอร์นะคะเบอร์แรกก็คือศูนย์แปดสามศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าสี่ห้า
ครับครับ ครับ
กับศูนย์แปดหกสามห้าสามสี่แปดสามเก้า
อ่า อันนี้เห็นมีแพ็กเกจแพ็กเกจสวยๆ
ค่ะมีแพ็กเกจค่ะมีแพ็กเกจ
สมมติมีการสั่งไปเป็นเป็นเป็นออกร้านหรือไปเอ่ออะไรงานสัมมนาจัดซุ้ม
แล้วก็จะมี ไปจัดซุ้มอะไรค่ะได้
นี่เป็นแบบนี้
ค่ะ
อย่างนี้กล่องเท่าไหร่ฮะ
อันนี้สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเท่านั้นเองถูกจังเลยนี่หมายถึงมีผักด้วยนะ
ค่ะสามสิบบาทค่ะ รวมผักด้วยค่ะ
รวมผักด้วยกล่องมาอย่างนี้แล้วผักแยกต่างหากใส่ถุงจัดสวยงาม
ค่ะ แล้วแปลกค่ะ จ้ะจ้ะ
นี่ครับอ่านี่ครับ
สามสิบบาทถูกค่ะราคาเราราคาชุมชนนะคะ
อ่า
ไม่ใช่ราคานั่นราคาของเราเป็นชุมชน
ครับเบอร์ก็เบอร์ก็ตามนี้นะฮะแล้วก็จะสั่งอะไรแบบไหนจัดยังไงก็คุยกับครูกุ้งได้เลย
ค่ะ จ้ะก็ก็คุยอีกทีจ้ะ
ครับงั้นวันนี้ขอบคุณครูกุ้งมากคร
จ้าค่ะค่ะค่ะสวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับช่วยบอกสูตรด้วยนะ
จ้ะ
แล้วถ้าเกิดใครเมื่อกี้เห็นสูตรแล้วยังสงสัยติดขัดอยากไปทำเอง
ค่ะ โทรได้ติดต่อทางได้เลยค่ะ
สร้างงานสร้างอาชีพครูกุ้งไม่หวงโทรมาถามอีกได้ก็เบอร์เนี่ยเบอร์อยู่ข้างล่างในวิ่งอยู่ข้างล่าง
ได้เลยไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงได้ได้ค่ะ อย่างนี้ยังขาดการผสมแป้งใช่ไหมคะเมื่อกี้นี่การผสมแป้ง
ใช่ใช่ใช่การผสมแป้งก็คร่าวๆเมื่อกี้นี้
ค่ะข้าวๆเมื่อกี้นี้ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าโทรมาถามครูกุ้งดีกว่านะนะจะได้
จ้าได้ค่ะ ค่ะ
หรือแวะมามาดูตอนทำมาฝึกหัดทำอย่างครูตั๊กเมื่อกี้
ก็มาดูค่ายค่ะ ใช่จะเอาแบบเป็นทีมแล้วก็มาให้เด็กทำเคยมีนะคะ
ฮะฮะ
เคยมีเด็กเขาเอาเด็กมาแล้วก็มาแบบสาธิตเนี่ยแล้วก็ให้เด็กทำตรงเนี้ยเหมาไป
อ่า
<laughs> เหมาตรงเนี้ยแล้วก็ทำ
ได้ครับไปออกร้านไปโชว์
เคยมี ใช่ออกร้านที่อื่นก็ได้
อีกหกเดือนครูกุ้งไปได้ทุกวันอยู่แล้ว
ได้ดูจ้ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศตลาดกันต่อ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าไป ครับขอบคุณมากครับไปชมบรรยากาศ งั้นเราเดินต่อเลยนะฮะเมื่อกี้เราเปิดคลิปอยู่ตรงป้ายตรงนี้นี่ครับ ว่าตลาดน้ำสองคลองนี่คลองอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ท่านผู้การได้อธิบายแล้วทำไมมีคำว่าสองคลองเพราะอะไรเนี่ยงั้นเรามาดูงั้นตรงนี้คือคลอง
อันนี้คือคลองชักพระ
คือ คลองชักพระ
อดีตก็คือ
อืม
ธนบุรีศรีมหาสมุทร
อ่าใช่ครับใช่ครับเป็นชื่อเดิมของฝั่งธนเรา
อ่าคลองธนบุรีใช่ค่ะ คลองธนคลองธนบุรีศรีมหาสมุทร
อืม
ปัจจุบันที่เราเรียกคลองชักพระ
ครับ
ก็สืบเนื่องจากกว่าร้อยปีเนี่ยมีการอ่าเขาเรียกว่าแห่พระบรมสารีริกธาตุจากวัดนางชีเขาเรียกงานชักพระ
อ๋อครับ อ่า
นะคะมามาผ่านคลองนี้
ครับ
นะคะก็กว่าร้อยปีก็เลยขนานนามนี้ว่าเป็นคลองชักพระ
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปดูไปดูบรรยากาศดูบรรยากาศคุณคุณเดินไปดูคลองก่อน
ได้ค่ะ
เดินมาชมคลองก่อน เดินมาชมคลองก่อนครับ นี่ ห้ามไม่หาห้ามให้อาหารนก แต่แต่ปลาได้ <laughs> อ๋อแต่นกมาขอเอี่ยว <laughs> เอ๊ะเมื่อเมื่อวานผมล่องเรือนะไม่แน่ใจว่าผ่านมาตรงนี้เปล่าไม่
อ่าอ่าไปเส้นไหนคะ
ผมผมมาจากคลองมอน
คลองบางกอกใหญ่นะคะ คลองมอนคลองมอนอันนี้ทะลุไปคลองมอนได้นะคะ
มาจาก ทะลุคลองมอนได้เออแต่ไม่ได้เลี้ยวมาทางนี้นอกจากมากราบพระมาเดินเที่ยวตลาดแล้วนะฮะ ก็ยังมาทำทานให้อาหารปลาได้นะครับ ก็จะเก็บปลาตัวใหญ่นะสวายหรือเปล่าน่าจะสวายนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเมื่อกี้มาจากร้านครูกุ้งนะครูเมื่อกี้ครูครูกุ้งบอกว่าบอกว่าผักก็ปลูกเองผักที่กินกับสาคูนี่ร้านอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้ห่างกันจากจากจากร้านครูกุ้งนะฮะนี่ฮะเมื่อกี้เข้ามาทางนี้เดินเดินมาจากป้ายนะนู่นนู่นนู่นครูกุ้ง เอ่อกำลังทำข้าวเกรียบปากหม้ออยู่ตรงนู้น ร้านผักร้านผักมาอยู่ตรงนี้ฮะปลูกเองปลอดสารพิษเชิญครับเชิญครับ ปลอดสารพิษครับปลอดสารพิษนี่ฮะตรงนี้ ทานแล้วสบายใจปลูกเองปลูกเองเลยใช่ไหมยืนยัน
เองเลยค่ะปลูกเองเลยค่ะปลูกเองค่ะมีสวน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ที่บรมหกสิบเจ็ดวัดกระจังนะคะ
อ๋อครับครับ
ได้ค่ะ
บ้านเรือนผักลุงเปียกป้าอีทนี่
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์ติดต่อเบอร์นี้เลยครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก สี่ สอง สอง เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สอง หก สองครับขอบพระคุณมากครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมงั้นก็คลิปนี้นะครับคงเท่านี้นะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะฮะ สำหรับตลาดน้ำสองคลองตลิ่งชันเดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆไปดูในคลิปต่อๆไปพาเพื่อนๆไปดู อาหารอร่อยๆพาไปชมตลาดนะครับคลิปนี้ชมคลองละได้รู้เกี่ยวกับ เครื่องปรุงส่วนผสมวิธีการทำข้าวเกรียบปากหม้อสาคูไส้หมู คร่าวๆนะจากครูกุ้งเมื่อกี้นี้ก็แล้วก็อร่อยใช่ไหมครูตั๊กอร่อยมากใช่ไหม อ่านะครับงั้นคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับเพื่อนๆติดตาม อี พี ต่อๆไปนะครับ อ่าเจอกันคลิปต่อไปครับโดครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณท่านผู้การมากครับคุณอ้อย อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ ได้มาแล้วครับ เสื้อโดโด้พาเที่ยวครับ ฉลองสองแสนนะครับ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากครับ ผ้านิ่มราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าสนใจหรืออยากได้นะครับ ให้ ติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ราคาตัวละสองร้อยห้าสิบผ้านิ่ม ใส่แล้วรู้สึกสบายครับ ฉลอง สองแสนไลค์ครับ โดโด้พาเที่ยวครับ ขอบคุณครับ